ถึงคิวจะฮอตแค่ไหน แต่ว่าพระเอกหนุ่มหมากปริญก็ขอเคลียร์คิวควงคุณแม่และแฟนคลับ จัด meeting และร่วมบริจาคสิ่งของให้น้องๆบ้านราชาวดีปากเกร็ด แต่แม่มาทำบุญทั้งทีก็ยังมีเรื่องกวนใจอีกจนได้ เพราะล่าสุดมีข่าวมาว่าทริปญี่ปุ่นของหมากคิมปาร์ตี้หนักจนถึงขั้นต้องหามกันเลยทีเดียว โอ้
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข่าวนี้มาได้ยังไงนะครับ ก็อยากจะรู้จริง ๆ ว่าเป็นใครนะครับ เขียนขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ครับ ผมก็จริง ๆ เอาคือเราไม่ได้ไปเมาไปผับอะไรเลย เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราตั้งใจไปพักผ่อน แล้วก็มีธุระ ไปทำที่นั่นด้วย แล้วก็ ไม่ได้ไปเที่ยวผับเลย แล้วก็ น้องก็ไม่ชอบเที่ยว ผมก็ไม่ชอบเที่ยวผับ ก็มาได้ยังไงไม่รู้ก็ไม่ใช่ความจริงครับผมว่าผมก็ไปสนุก แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเดือดร้อนใคร หรือว่าไป เหยียบที่ใครอะไร ครับผม
สวีทกันจนน้ำทะเลที่ว่าเค็มเปลี่ยนเป็นหวานเลยล่ะค่ะสำหรับคู่จิ้น number one ณเดชน์ญาญ่าที่ควงกันไปลั้นลาถ่ายแบบไกลถึงมาลดีฟแต่ก็ไม่วายถูกจับผิดกับภาพคล้ายที่มือณเดชน์จับหน้าอกญาญ่าอุตตะ
ไม่โดนค่ะไม่โดนค่ะหยุด เป็นรูปที่อุ้มกันนะคะเพราะอยากแบบว่าแบบ ให้เหมือนในคอนเสิร์ตที่แบบว่าอุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ่ายรูปเดี๋ยวจะได้เห็นในหนังสือกันค่ะ
อ๋อนี่เป็นรูปที่ถ่ายเล่น
ใช่รูปที่ถ่ายเล่นแต่ว่าจะเอาไปใส่ในหนังสือด้วยค่ะ
เพราะมันด้วยความที่สอดเข้าไปด้านในด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่หนูใส่จัมป์สูทมันสอดไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
มาพร้อมกับทรงผมหัวเกรียนลุคใหม่รับละครเรื่องใหม่ส่วนเรื่องหัวใจหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ที่เพิ่งจะช้ำรักมาก็ยังไม่หายสนิทแถมพอถามว่าอนาคตความสัมพันธ์กับอดีตหวานใจสาวพีคจะกลับมา return อย่างที่แฟนๆลุ้นกันไหมหนุ่มเต๋อก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ซะงั้น
ก็คือตอนนี้ก็คือยังคงทำธุรกิจกันอยู่ครับ แต่ว่าเรื่อง กลับมาคืนดีหรือเรื่องอะไรคือผมยังไม่อยากคิดยังไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ตอนนี้ครับก็ปัจจุบันนี้ให้เป็นอย่างนี้ไปก่อนดีกว่าครับ
สภาพจิตใจเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เต๋อ
ตอนนี้โอเคโอเคขึ้นแล้วครับ เริ่มกลับมาทานข้าวอะไรแบบปกติยิ้มแย้มแจ่มใส
หลายๆคนโยงว่ามันมีมือที่สามอย่างวิวแล้วก็ไอซ์พิชญา
อ๋อ ไม่ ก็คือถ้าเป็นน้องไอซ์เนี่ยน้องไอซ์เคยร่วมงานกันครับ แต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบเกินเลยเลยครับ ส่วนวิววรรณรสนี่ผมไม่แทบไม่ได้คุยกับเขาเลยนะครับ ไม่เคยคุยกันเลยนะ